เอาละครับผมก็กล่าวสวัสดีคนดูที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง WICHAYA ศูนย์เจ็ดกันเหมือนเดิมนะครับผมก็ในคลิปนี้ครับจะมาสอนเปลี่ยนโลโก้ทีมง่ายๆนะครับผมแล้วก็หาโลโก้ทีมง่ายๆนะครับผมก่อนจะไปดูคลิปนี้ก็ฝากกดปุ่มไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับผมเอาละครับผมวิธีแรกนะครับผมก็กดไปที่มุมขวาบนนะครับผมที่เป็นรูปเอ่อประแจนะครับนี่เลยนะครับผมแล้วก็คุณก็กดอันบนสุดเลยนะครับผมนี่โลโก้นะครับผมแล้วคุณก็กดไปที่ซ้ายล่างสุดนะครับผมนี่คนที่ยังไม่เคยเปลี่ยนตาทีมนะครับผมต้องเสียเจ็ดสิบห้าเพชรก่อนนะครับผมสำหรับใครเปลี่ยนแล้วก็ก็ไม่ต้องเสียแล้วนะครับผมก็สามารถใส่ลิงก์ได้เลยนะครับผมวิธีการที่จะไปหาตาทีมง่ายๆนะครับผมเดี๋ยวทำตามผมเลยนะครับผมเอาละครับผมก็ก่อนอื่นนะครับผมก็เข้ามาที่ Google ก่อนเลยนะครับผมแล้วคุณก็พิมพ์คำว่าโลโก้ Dream League Soccer สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมเมื่อคุณพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมค้นหาเรียบร้อยแล้วคุณก็เลื่อนลงมานะครับผมนี่นะครับผมคุณก็กดมาที่อันที่สองเลยนะครับผม Dream League Soccer ปี สองพันยี่สิบ and สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมคุณกดเข้าไปเลยนี่เลยนะครับถ้าคุณเข้ามาแล้วนะครับผมก็หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะนี่เลยนะครับผมคุณก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆเลยนะครับผมคุณก็หาตาทีมที่คุณต้องการนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นยูเวนตุสนะครับผมนี่ครับแล้วก็จะมีเสื้อด้วยนะครับผมแล้วก็เรอัลมาดริดนะครับผมครับมีหลายตาทีมเลยนะครับผมนี่ครับบาร์ซ่าก็มีนะลิเวอร์พูลก็มีนะครับผมอาร์เซนอลก็มีนะแมนยูก็มีนะครับผมแต่ผมจะเอาบาเยิร์นนะครับผมนี่เลยนะครับวิธีการที่คุณจะเอาลิงก์ไปใส่นะครับผมนี่ครับก็จะมีลิงก์อยู่ข้างบนนะครับผมข้างบนตาทีมนี่นะครับเมื่อคุณกดคัดลอกเรียบร้อยแล้วนะครับผมคุณก็เข้าตัวเกมเลยนะครับผมเข้าตัวเกมมาแล้วนะครับผมคุณก็กดมาที่ซ้ายล่างเลยนะครับผมใครยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับผมต้องเสียเจ็ดสิบห้าเพชรนะครับผมกดเลยแล้วกันนี่ครับแล้วมันจะมีช่องให้ใส่ลิงก์นะครับผมคุณก็กดใส่ลิงก์ไปเลยนี่นะครับผมเมื่อคุณใส่ลิงก์เรียบร้อยนะครับคุณก็กด confirm เลยนะครับผมนี่เลยครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมเอาละครับผมก็หลายคนนะครับอาจจะรู้แล้วนะครับผมวิธีการเปลี่ยนตาทีมเนี่ยนะครับผมผมก็มาเพิ่มเติมวิธีการหาตาทีมง่ายๆนะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดปุ่มไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ